อนันตปัจชเยอปฏิเทเทนะอปัตติยาอปฏิเทเทคืออปัตติโทอปฏิคืนคืนคืน
กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะวันนี้อยู่กับเกม Double Fortune นั่นเองนะครับผมหรือโชคลาภคูณสองนั่นเองนะ ก็ก่อนจะเข้ามารับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้สล็อตอาจารย์คงเหนืออาจารย์คงสล็อตกันด้วยนะครับผม โอเคเราไปรับชมกันเถอะเนาะ เดี๋ยวเราเพิ่ม bet ก่อนนะแป๊บนึงเพิ่ม bet สักเล็กน้อยถึงปานกลางนะฮะ สักเล็กน้อยโอเค auto ไปสักสิบรอบก่อนละกันเบาๆสบายๆฮะ ค่อยๆเล่นค่อยๆเพิ่มค่อยๆลดไปเรื่อยๆครับผมไม่ต้องรีบร้อนอะไรมากเนาะ โอเคเดี๋ยวมันก็เข้าเองนะครับผมค่อยๆไปค่อยๆไป รอไปเรื่อยๆเฉยๆไปเปื่อยๆนะจังหวะนี้นะ โอเค หมดไปยี่สิบเจ็ดหมดไปสิบรอบยังไม่มีอะไรนะครับผมเดี๋ยวเพิ่มอีกนิดนึงแล้วก็อีกสิบรอบไป โอเคมา โอเคได้สวยนะได้มาหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดบาทครับผม โอเคโอเคโอเค นั่นแหละเจ็ดสิบแปดโอเคสวยสวยสวย ไปไปสี่สิบห้าสิบรอบไป สี่ห้าสิบรอบโอเค มามามา เจ็ดสิบสองโอเค ได้อ่ะเพิ่มเก้าสิบมาสิบรอบมา เออ สามเก้าศูนย์โอเคร้อยแปดสิบโอ้ยสวยร้อยยี่สิบ มาครับมาอีกมา ขอสวยๆงามๆขอเข้าแบบเยอะๆยับๆเฮ้ย โบนัสยังไม่มีนะไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไร โอเคร้อยสี่สิบมา เอ้ยร้อยสี่สิบสิบรอบ โอเคโอเค สวยฮะสามแปดสี่ สวยฮะไม่มีอะไรเลยฮะ มาหนึ่งแปดศูนย์สิบรอบมา สองสี่ศูนย์ฮะ หนึ่งแปดหกครับผมได้น้อยจัดเลยตอนนี้นะ ตอนนี้ยังไม่ได้อะไรเลยครับผม อืม สองหกไปครับสิบรอบ กดแล้วกดอยู่กดต่อฮะกดไปเรื่อยๆครับผม กดจนกว่ามันจะเข้าครับผมมา หวังว่ามันจะเข้าสวยๆงามๆให้เราเนาะ โอเคสองหนึ่งหกครับผมตอนนี้ไม่มีอะไรนะได้มาหกสี่แปดครับผมโอเค ห้าศูนย์สี่ฮะเออได้อยู่ได้อยู่โอเคตอนนี้ยังเกลืออยู่ครับผม ยังเกลือเกลือแล้วเกลืออยู่เกลือต่อไปครับผมมาสามสองสี่ครับผมมาต่อเรื่อยๆฮะ ค่อยๆเพิ่มไปเรื่อยๆครับผมมันไม่เข้าก็เพิ่มไปเรื่อยๆก็เพิ่มไปเรื่อยๆถ้ารู้สึกไม่ไหวจริงๆค่อยลดลงมาเนาะ โอเค เออ เฮ้ยพันเจ็ดเข้าดีเข้าดีฮะ มาครับต่อต่อต่อ ขอแบบงามๆฮะ โอเคครับผมมากันต่อเลยฮะ สามหกศูนย์สิบรอบมา ไป โอเคฮะสองสี่ศูนย์ครับผมมามามา เออเข้าสักทีฮะโอเค ยังตัดสินใจใจดีอยู่ที่เพิ่มไปเรื่อยๆฮะยังไม่ลดโอเคครับผมมา โอเคโอเครอก่อนนะขอสองเพาขอสองเพา ขอสองเพา แบบตึงๆสวยเผาเดียวไม่เป็นไรสองเพา สองเพา สองเพาโอ้ย สองเพา สองเพามาสองเพามา เอ้ย สองเพา สองเพาครับขอสองเพาขอสองเพา เอ้ยสองเพา สองเพา เอ้ย สองเพา สองเพา โอ้ย น้อยมาก โชคลาภคูณสองวันนี้น้อยมาก สองหนึ่งแปดสี่ฮะกดต่อไปครับ มากดต่อฮะกดแล้วกดอยู่กดต่อครับ มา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  โอเคโอเคได้ได้หน่อยครับผมเพิ่มเพิ่มโอ้ยเนี่ยก็เยอะไปมันโดดเบ็ดเยอะเกิน มาครับสิบรอบ เรายังพอมีลุ้นอยู่ฮะเรายังพอมีตังค์เรายังพอมีลุ้นมินี่ก็ลุ้นต่อไปเรื่อยๆฮะ ลุ้นแล้วลุ้นอยู่ลุ้นต่อจนกว่าเราจะต้องพอจนกว่ารู้สึกว่ามันต้องพอจริงๆว่ะ มาครับมาครับ โอเคสองเจ็ดศูนย์นะ แปดหนึ่งศูนย์โอเค ห้าสี่ศูนย์ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ครับผมจังหวะนี้ไม่มีอะไรเลยฮะ มาครับมาครับโอ้ยได้อีกหนึ่งแปดศูนย์นะฮะโอ้ my god นะ อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยสองพันเจ็ดครับผมสวยงามสวยงามสวยงาม สวยนี่แหละสิ่งที่รออยู่ มา โบนัสมา โอ้สวยเนี่ยสิ่งที่รอเนิ่นนานและต้องการที่สุดในที่สุดมันก็มาให้เราสักทีแหละแบบนี้แหละที่ต้องการนะท่านผู้ชมทุกท่านนะ นั่นแหละสามหมื่นห้าแบบตึงๆนะโชคลาภคูณสองสามหมื่นห้าครับผม สวยงามจัดจัดอะจังหวะนี้นะ มาอีกสี่มาอีกสี่แน่จริงก็มาอีกเออเนี่ยได้มาอีกหนึ่งพันนะครับผมไม่สองเผาก็ไม่เป็นไรนะตอนนี้นะถ้าได้มาสองเผาอีกก็จะจะเยอะอีกมากๆเลยนะโอ้โห โอเค เฮ้ยสวยครับอีกแล้ว หมื่นสี่หมื่นสองโอ้โหสุดยอดครับท่านผู้ชมทุกท่าน หมื่นสี่หมื่นสองเป็นสองหมื่นหกครับผมโอ้โหตอนนี้ได้มาหกหมื่นเจ็ดแล้วนะ โอ้เข้าอีกเข้าอีกโอ้โห แปดหมื่นเจ็ดแล้วครับท่านผู้ชมตอนนี้นะ เก้าหมื่นแล้วเก้าหมื่นแล้วเอ้ยยังยังแปดหมื่นแปดนะแปดหมื่นแปด จะเก้าหมื่นแล้วเนี่ย โอเค สุดยอดมากครับท่านผู้ชมทุกท่านนะแตกมาแปดหมื่นเก้าอะ เกมโชคลาภ โชคลาภคูณสองแตกแปดหมื่นเก้าครับท่านผู้ชมทุกท่านนะโคตรเยอะโคตรโหดโคตรอันตรายนะครับผม โอเคนะเดี๋ยวสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบายครับ
อนันตปัจชเยอปติเทเทนะอปัตติยาอปติเทเทคืออปัตติโทอปติคืนคืนคืน